ปัญหาจากอดีตที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่เหล่านี้กำลังจะต้องหมดไป ด้วยยุทธศาสตร์แผนพัฒนาของกระทรวงคมนาคม การขนส่งภายในเมือง มีระบบขนส่งสาธารณะไม่เพียงพอ และขาดประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากยังใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลัก ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด มลพิษฝุ่น PM 2.5 รวมถึงไม่สามารถวางแผนการเดินทางได้ การขนส่งระหว่างเมือง ใช้การขนส่งทางถนนและรถบรรทุกเป็นหลัก ซึ่งเป็นการขนส่งที่มีต้นทุนสูง ส่งผลให้มีปัญหารถติดและอุบัติเหตุทางถนน และไม่สามารถควบคุมเวลาได้ การขนส่งเชื่อมภูมิภาค มีปัญหาในการเชื่อมโยงด่านชายแดน ขาดการจัดระเบียบที่เหมาะสม มีรถผ่านแดนเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เกิดความติดขัดล่าช้า และเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ การขนส่งเชื่อมโลก ประเทศไทยยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ที่อยู่ในเส้นทางเดินเรือระดับโลก ในขณะเดียวกัน ท่าอากาศยานระหว่างประเทศยังพัฒนาไม่เต็มศักยภาพ นับเป็นการเสียโอกาสในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ ปัญหาเหล่านี้คืออุปสรรคต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งเป็นโจทย์ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้มอบนโยบายให้กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มาดำเนินการเพื่อพี่น้องประชาชน และนี่คือสิ่งที่กระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าขับเคลื่อนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการและความคาดหวังของคนไทย การขนส่งภายในเมือง เป้าหมายการพัฒนาคือระบบขนส่งสาธารณะมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และราคาสมเหตุสมผล โดยมีรถไฟฟ้าเป็นรูปแบบการเดินทางหลัก พร้อมกับมีรูปแบบการเดินทางสายรอง ฟีเดอร์อื่นๆ เช่น รถเมล์ EV และเรือโดยสาร EV ที่ใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าพลังงานสะอาด เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการที่สะดวกสบายและตรงต่อเวลา เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน สามารถเดินทางจากบ้านเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้ามาในเมืองได้อย่างสะดวก ซึ่งจะทำให้คนไทยสามารถเดินทางออกจากบ้านไปสู่จุดหมายปลายทางและเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางลดลง โดยไม่ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัว ทุกคนเปลี่ยนมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทน ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาจราจรติดขัด การขนส่งระหว่างเมือง เป้าหมายการพัฒนาคือเปลี่ยนการขนส่งหลักจากถนนโดยรถบรรทุกมาสู่ระบบรางที่มีต้นทุนถูกกว่า และใช้รถบรรทุกจากต้นทางเฉพาะระยะสั้นๆ เข้าสู่ศูนย์รวบรวมสินค้าทางราง และใช้การขนส่งทางรางเป็นหลักในระยะทางไกล เพื่อเชื่อมโยงไปสู่เกตเวย์ของประเทศ เพื่อส่งสินค้ายังตลาดปลายทางต่างประเทศ ขณะที่มอเตอร์เวย์เป็นทางเลือกในการเดินทางระหว่างเมืองที่รวดเร็วและปลอดภัย เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงมีศูนย์เปลี่ยนถ่ายการขนส่งสินค้า เพื่อเป็นศูนย์รวมและกระจายการขนส่งสินค้า ในทั่วทุกภูมิภาคเข้าสู่ระบบราง ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายด้านการขนส่งโดยรวมลดลง ส่งผลให้ราคาสินค้าไทยสามารถแข่งกับสินค้าจากประเทศอื่นได้ การขนส่งเชื่อมภูมิภาค เป้าหมายการพัฒนาคือเส้นทางและด่านชายแดน เชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้าน ให้มีความสะดวกและรวดเร็วในการผ่านแดน มีศูนย์ขนส่งสินค้าชายแดน รองรับการขนส่งและโลจิสติกระหว่างประเทศ มีรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้าน อย่างไร้รอยต่อ บูรณาการโครงข่ายมอเตอร์เวย์และทางรถไฟ หรือ MR-MAP ให้ใช้แนวเขตทางร่วมกัน เพื่อการพัฒนาอย่างเป็นระบบ และสนับสนุนการขนส่งและโลจิสติกระหว่างภูมิภาคท่าเรือชายฝั่งและท่าเรือบกเพื่อการขนส่ง มีการเชื่อมโยงกับระบบรางอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในด้านโลจิสติกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง การขนส่งเชื่อมโลก เป้าหมายการพัฒนา คือ ประเทศไทยสามารถใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ สร้างแลนด์บริดจ์เชื่อมโยงระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน ให้เป็นศูนย์กลางธุรกิจการขนส่งสินค้าระดับโลก ร่วมกับยกระดับท่าเรือแหลมฉบัง ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ พร้อมมีกองเรือพาณิชย์แห่งชาติของไทย เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ และยังเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ด้วยความพร้อมของท่าอากาศยานหลักทั้ง 3 แห่งของประเทศ และการพัฒนาขีดความสามารถของท่าอากาศยานภูมิภาค ซึ่งช่วยให้ดึงดูดการเดินทางของนักท่องเที่ยว และสร้างบรรยากาศในการลงทุนของนักลงทุนไทย และนักลงทุนต่างประเทศ นี่คือภาพอนาคตการคมนาคมไทย ที่กระทรวงคมนาคมมุ่งมั่น เร่งรัดผลักดันการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตในการเดินทางที่ดีขึ้น ประเทศชาติมีขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ และสร้างอนาคตไทยให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน